คือวัณโรคเนี่ยติดต่อกันง่าย ติดต่อกันทางการหายใจ คือเราไม่จำเป็นต้องไปสัมผัสกับคนไข้นะครับเพียงแต่อยู่ในบริเวณที่ใกล้ชิดกับคนไข้นะครับหายใจเอาอากาศร่วมกันนะครับถ้าคนไข้เนี่ย ไอออกมาเชื้อโรคเนี่ยถ้าอยู่ในห้องที่มีเครื่องปรับอากาศหรือในรถยนต์หรือว่าในรถไฟอะไรก็ตามนะ แล้วเชื้อโรคนี้จะล่องลอยอยู่ในอากาศแขวนลอยอยู่ในอากาศเป็นวัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราโชคร้ายเนี่ยหายใจเอาอากาศที่ปนเปื้อนด้วยเชื้อโรคเนี่ยเราก็จะรับเชื้อเข้าไปนะครับแล้วคนปกติเนี่ยถึงแม้จะรับเชื้อเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ป่วย เพียงประมาณ5% เท่านั้นที่ป่วย ยกเว้นว่าเรามีภูมิต้านทานต่ำ
วัณโรคมิได้เป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม วัณโรคเป็นโรคติดต่อที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ชื่อไมโคแบคทีเรียมทูเบอร์โคโลซิส มีขนาดเล็กมาก มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น วัณโรคเป็นได้กับอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย แต่ที่พบบ่อยและเป็นปัญหามากในปัจจุบันคือ วัณโรคปอด วัณโรคเป็นโรคติดต่อเรื้อรัง ทำให้มีการอักเสบในปอด ซึ่งมักจะพบในผู้ใหญ่ ในเด็กอาจเป็นที่อวัยวะอื่นร่วมด้วย เช่น ต่อมน้ำเหลือง เยื่อหุ้มสมองกระดูก เด็กมักจะได้รับเชื้อจากผู้ใหญ่ที่เป็นวัณโรค ระยะแพร่เชื้อ โดยเชื้อจะออกมากับการไอ จาม ทำให้เชื้อกระจายในอากาศ ในห้องที่ทึบแสง เชื้อวัณโรคอาจมีชีวิตอยู่ได้ถึง 1 สัปดาห์ ถ้าเสมหะที่มีเชื้อลงสู่พื้นที่ไม่มีแสงแดดส่อง เชื้ออาจอยู่ได้ในเสมหะแห้งได้นานถึง 6 เดือน เชื้อจะกระจายอยู่ในอากาศและเข้าสู่ร่างกายทางการหายใจเอาเชื้อเข้าไป บางครั้งเชื้ออาจผ่านจากแม่ไปยังลูกในท้องโดยผ่านทางรกได้ ส่วนใหญ่โรคนี้จะเป็นกับเด็กที่มีฐานะยากจนอยู่ในชุมชนแออัด วัณโรคในปอดโดยเอ็กซเรย์จะทราบว่าติดเชื้อวัณโรคได้โดยการทดสอบทูเบอร์คิวลินจะให้ผลบวก ปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้ผู้ติดเชื้อเกิดมีอาการของโรคได้แก่ การติดเชื้อในวัยทารกและในวัยหนุ่มสาว การสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ โดยเฉพาะการติดเชื้อ HIV ผู้ติดยาเสพติด และโรคขาดสารอาหาร
คือปัจจุบันในภูเก็ตเนี่ยมีผู้ป่วยที่ขึ้นทะเบียนประมาณเกือบพันคนนะครับ ตัวเลขเมื่อปี 2 ปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขตกอยู่ที่ 990 คน ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเองเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยมาขึ้นทะเบียนรักษาวัณโรคเนี่ย555 คน สาเหตุที่เป็นวัณโรคเนี่ยประมาณ 1 ใน 4 นะครับ เป็นจากผู้ป่วยติดเชื้อ HIV คือมีติดเชื้อ HIV ร่วมด้วย แล้วก็มาเป็นวัณโรคด้วย เพราะว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องนะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นวัณโรคจากปอด และมีวัณโรคนอกปอดด้วยนะครับ ผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นทุกปีนี่เป็นจากส่วนหนึ่งก็เป็นจากผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานด้วย เพราะว่าคนไข้เบาหวานที่มาขึ้นทะเบียนรักษาที่วชิระภูเก็ตเนี่ย ปีหนึ่งก็ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ราย คนไข้ส่วนหนึ่งก็จะเป็นคนไข้ที่อยู่ในลักษณะนี้คือมีโรคร่วมเป็นเบาหวาน หรือมีโรคทางอายุรกรรมอื่นๆ ที่ต้องกินยากดภูมิต้านทานก็จะเป็นวัณโรคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขก็จะเป็นตัวเลขที่สะสมกันมานะฮะจะเห็นว่าตัวเลขในจังหวัดภูเก็ตนี้ก็จะ เพิ่มขึ้นนะฮะจากในอดีตที่ 500 รายก็มาร่วมเกือบพันรายในปัจจุบัน คือแนวทางการรักษาในปัจจุบันสำหรับวัณโรคนี้ก็คือเราสามารถรักษาด้วยยานะครับ คือการใช้ยารับประทานเนี่ยโดยเฉพาะคนไข้ทั่วไป ที่ไม่ได้ติดเชื้อ HIV เนี่ยเราสามารถที่จะรักษาหายได้ ในช่วงระยะเวลาค่อนข้างจะสั้นก็คือประมาณ 6 เดือนนะฮะ แต่ถ้าติดเชื้อ HIV ร่วมด้วยเนี่ยการรักษาก็จะนานกว่านั้น บางคนก็ยาวไปถึง 9 เดือนถึงปีหนึ่งนะครับ ทีนี้ นอกจากการรักษาด้วยยาแล้วเนี่ยมันยังไม่มีวิธีอื่นนะครับ ยกเว้นคนไข้กลุ่มที่เป็นเชื้อดื้อยาอะไรอย่างอื่น ก็อาจจะต้องใช้ยาฉีดร่วมด้วย ซึ่งในปัจจุบันนี้การใช้ยาฉีดนี่ก็จะน้อยลง จะเป็นยากินเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ปัจจุบันมียารักษาวัณโรคที่ได้ผลดีหลายชนิด การรักษาจะให้ยาร่วมกันอย่างน้อย 3 ชนิด เพื่อลดอัตราการดื้อยาและเพิ่มประสิทธิภาพของยา ยาที่ใช้ได้แก่ สเตรปโตไมซิน ไพราซินาไมด์ ไรเฟมพิน ไอโซไนอาซิส อีแทมบูทอล การรักษาจะได้ผลดีถ้ามารับการรักษาเสียแต่ระยะเริ่มแรก และจะต้องกินยาอย่างสม่ำเสมอ เป็นระยะเวลาอย่างน้อย 6 เดือน
คือปัจจุบันอุปสรรคก็คือว่าคนไข้เนื่องจากปริมาณคนไข้เพิ่มขึ้น และจังหวัดภูเก็ตเองเป็นจังหวัดที่มีคนอพยพเข้ามาทำงาน เป็นแรงงานต่างด้าวส่วนหนึ่ง แรงงานคนไทยเองที่อพยพเข้ามาอยู่ในภูเก็ต มีที่พักไม่มีเป็นหลักแหล่งแน่นอนนะครับเบอร์โทรศัพท์ที่จะติดต่อได้ก็ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนี่ปัญหาก็คือโรคนี้มันต้องกินยาทุกวัน แล้วก็ต้องกินยาต่อเนื่องกันอย่างน้อย6เดือน ถ้าคนไข้ไม่มารับประทานยาต่อเนื่อง6เดือนเนี่ยเชื้อมันก็จะเกิดเป็นภาวะเชื้อดื้อยา แล้วก็จะรักษาด้วยความยากลำบากเพราะฉะนั้นอุปสรรคใหญ่หลวงก็คือที่อยู่ของคนไข้ ที่ไม่อยู่แน่นอนเช่าบ้านอยู่พอ อยู่ไปสักระยะ 2-3 เดือนย้ายพอย้ายก็ไม่ได้มาแจ้งเรานะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็จะเป็นปัญหาในการติดตามให้การรักษากับคนไข้ให้ครบคอร์สของยาที่เราจะต้องใช้เวลานะฮะประมาณ6เดือนถึง9เดือนนะครับ คือสโมสรโรตารี่ก็ให้ความกรุณากับทางโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเป็นอย่างมากตั้งแต่ทราบว่าเรามีปัญหาในการดูแลผู้ป่วยเบาหวานนะครับที่จะต้อง มารับประทานยา ต่อหน้า กับเจ้าหน้าที่ของเราในช่วงที่ 6 อาทิตย์แรกนะครับซึ่งเราพยายามกระตุ้นให้คนไข้เนี่ยรับประทานยาที่เราเรียกว่า DOTS นะครับก็คือการรักษาโดยกินยาให้เราเห็นต่อหน้าต่อตาในช่วงที่เราเรียกว่า intensive course นะครับซึ่งก็ใช้เวลาประมาณช่วง 6 อาทิตย์แรกหรือว่าช่วง 2 เดือนแรก ทีนี้คนไข้บางคนก็ไม่สามารถมาโรงพยาบาลได้เพราะว่าค่าเดินทางมาโรงพยาบาลเนี่ยบางคนไม่มียานพาหนะเป็นของตัวเองต้องเช่ามอเตอร์ไซค์มามันก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงยิ่งต้องเดินทางทุกวันด้วยแล้วเนี่ยเขาก็ไม่มานะฮะ เพราะฉะนั้นก็มีคนไข้กลุ่มหนึ่งที่เป็นคนไข้ที่ลำบากยากจนนะครับทางสโมสรโรตารี่ก็ได้สนับสนุนพวกเราก็โดยการให้มอเตอร์ไซค์มา2คันนะครับพร้อมกับงบประมาณจำนวนหนึ่งเอาไว้เติมน้ำมันซ่อมรถเป็นค่าตอบแทนเจ้าหน้าที่เอายาไปให้คนไข้รับประทานที่บ้านหรือที่ทำงานของเขาในช่วงระยะ2เดือนแรกนะครับก็ได้ดำเนินมาตลอดนะผมคิดว่าปีนี้ก็จะย่างเป็นปีที่8ที่9แล้วนะครับที่ทางสโมสรโรตารี่ภูเก็ตได้ช่วยเหลือพวกเราอยู่
เมื่อ 9 ปีที่แล้วสมัยที่ท่านอดีตนายกกุลศิริโพธินุกูลเป็นนายกท่านมีความคิดที่จะทำโครงการเกี่ยวกับด้านสุขภาพ ได้ปรึกษากับท่าน นายแพทย์หมอดารากิ่งแก้ว ซึ่งโครงการสมัยนั้นเนี่ยโครงการ ขจัดวัณโรคเพิ่งเกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ต ในปีนั้นเราได้บริจาครถมอเตอร์ไซค์2คัน พร้อม เงินตั้งต้น 35,000 บาท ในการ เป็นเงิน บำรุงมอเตอร์ไซค์และ ขวัญกำลังใจให้พนักงานเราหวังว่าในอนาคต นะครับมีหน่วยงานต่างๆที่จะช่วยกันบริจาคเงินทำให้มีมอเตอร์ไซค์มากขึ้น นะครับมีเจ้าที่มากขึ้นสามารถ ควบคุมถึงทั้งจังหวัดภูเก็ตนะครับ
วัณโรค รักษาหายได้ หากกินยาต่อเนื่อง และสม่ำเสมอ ใช้เวลาเพียง 6-8 เดือนเท่านั้น ผู้ป่วยวัณโรค หากได้รับการรักษาไม่ถูกต้อง ขาดยา หรือกินยาไม่ต่อเนื่อง จะทำให้เชื้อวัณโรคดื้อยา ทำให้ยากต่อการรักษา และอาจแพร่เชื้อวัณโรคสู่ผู้อื่นได้